คะงงใช่ไหมคะ
เป็นหน้าตา
ใช่
ยากไหมวิสาระสำหรับเราในการแบบเลี้ยงลูกหรือว่าเหนื่อยขนาดไหน
เชื่อว่าถ้าเกิดพ่อแม่ทุกคนอะถ้าเป็นแบบพ่อแม่มือใหม่ยังไงก็ยากหมดแหละแล้วก็อาจจะไปกังวลหน่อยต้องหาข้อมูลข้อมูลว่าเอ้ยต้องต้องเลี้ยงยังไงต้องหาวิธีดูแลเขายังไงอะไรเงี้ยก็ มีพี่ Google เป็นเพื่อน แล้วก็คนรอบข้างเป็นเพื่อน
เออ
เพื่อนที่มีประสบการณ์แล้วก็จะแบบเอ้ยโทรคือเหมือนตอนนี้เพื่อนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเลยจากเพื่อนสมัยที่เราเป็นแบบเด็กเที่ยวๆกันตอนนี้กลายเป็นเพื่อนเป็นพ่อกับแม่กันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาศัยถาม
ค่ะ แต่แล้วเรา หาข้อมูลเยอะเลยทีเดียว
ก็พอสมควรค่ะ แล้วก็จริงๆแล้ว ถามเป็นไกด์มากกว่า สมมติว่าตามช่วงของแต่ละเดือนของเด็กก็จะมีพัฒนาไม่เหมือนกัน ก็ถามว่าเออเนี่ยเด็กเริ่มจะคุยแล้ว เริ่มจะกินนมแล้วจะปั๊มยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีหลายเรื่อง ทำไมคะ
ถ้าเลี้ยงเองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหม
เลี้ยงเองมาถึงประมาณแปดเดือนค่ะตอนนี้เพิ่งเริ่มมีพี่เลี้ยงแล้ว
ค่ะ อ่า
ไม่งั้นแม่ไม่ได้ทำงาน
กลับมาทำงาน
เป็นพัฒนาการเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้นกับลูกสาว
ใช่ นี่ไงเขาไวมากเขาไวมากเขาเต้นแล้วนะอาจจะเต้นโชว์อ่ะไปละ
อ้าวเลยเลยชม
ใช่
ว่าเลย
You can join เขาเขาก็จอยได้ไหมคะ
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ได้ค่ะ
ให้เขาช่วยอุ้มหน่อยอุ้มไว้ละ ก็ขออนุญาตนะคะเอ๊แต่งตัวมาสนุกสนาน I I told them like uh, they asked how to raise her, like we also were always happy with her, and I and I told them that you look serious but actually you are the same. ตึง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 ครับผมประมาณนี้
แล้วเลิกเล่นคือเป็นกิจกรรมในครอบครัว
เป็นกิจกรรมในครอบครัวครับบันเทิงค่ะคุณพ่อก็สายดนตรีคุณแม่ก็สายจังหวะ
ค่ะ
อ่า
ลูกก็สายโยกค่ะ
แต่ว่าคือเหมือนเราเลย
ได้ไหมมันเต็มเลย
ใช่ใช่
สามี
ตึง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 
น่าจะมีอยู่แบบนี้
ตึงตึงไม่อยู่แล้วตึง
สามีสามีดูแลเรายังไงดูแลลูกยังไงบ้างคะ
เขาจะใช่ค่ะเขาจะเขาจะเหมือนแบบ
ช่วยเหลือ
ใช่ วันชุติเออเขาก็จะดูแลในในเรื่องของแบบ physical มากกว่าแบบ
ค่ะ
ให้เวลาคือถ้าถ้าเป็นเรื่องของแบบอ่ะ ให้นมเข้าเต้าอะไรที่เป็นเรื่อง sensitive ละเอียดอ่อนก็จะเป็นแม่แต่เป็นเรื่องเล่นเรื่องแบบอุ้มเรื่องหนักๆเรื่องยกของยกของ
อืม
ยกคาทรงคาซีอะไรเงี้ยก็จะเป็นพ่อก็แบ่งหน้าที่กัน
อ่า
แทนไหมคะเขาแทนคนที่สองเลยไหมคะ
คะ ยังครับปล่อยตามธรรมชาติไปเรื่อยๆครับ
แต่ถ้าแบบสมมติว่ามาก็คือโอเคใช่ไหมซาร่าแบบคนที่สองมา
ก็ตามธรรมชาติเพราะว่าก็ถ้าเกิดว่าไปขึ้นว่า ยัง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 
ยังยัง
ยัง
ยังยังยังเนอะยังเอาเอาเอาคนนี้ให้เต็มที่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
สามีนะคะได้ปรึกษาเราไหมว่าเออคนที่สองเลยไหมหรือว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับเรา
เราตกลงกันยังไงอะไรเงี้ย
ก็ อย่างที่บอกเราก็อยากให้คนนี้ให้เต็มที่ก่อนนะครับใช่ไหม
เออ
อ้าวอ้าว
มันมีคนอยู่แล้วเหรอคะ You wanna go to bathroom?
คุยอย่าง
You wanna go to bathroom?
อย่างนี้ก็ต้องได้สองภาษาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือคุณพ่อจะคุยภาษาอังกฤษแล้วแม่จะคุยไทย
อืม
ส่วนมากเราจะเน้นภาษาอะไรมากที่สุดที่เราจะพูดคุยปกติในชีวิตประจำวัน
เน้นภาษาโปรตุเกส ไม่คือก็คือถ้าพี่จะเน้นภาษาไทยแล้วพ่อก็คือเน้นภาษาอังกฤษไปเลย
ค่ะ
อ่า
แยกกันไปเลย
ค่ะ แล้วทีนี้คือการเลี้ยงน้องค่ะ ความหรรษาในแต่ละวัน หัวจะปวดขนาดไหนคะ
สนุกสนานมาก ทุกวันต้องมีเรื่อง
แปลกใหม่ทุกวันเหรอคะ
เมื่อวานเพิ่งเดินได้ครั้งแรก
อ่า
อ๋อ
Yesterday is her first first walk by herself. I told them.
Yes,
ใช่ค่ะ
yes.
ได้กี่ก้าว
How you feel? How you feel? นี่
Proud, very proud.
คุยกับ
เออ
อ๋อ
ภูมิใจเขาเป็นสายภูมิใจ
Proud dad.
ว้าว
Very special moment.
หลงลูกสาวไปแค่ไหน
How you uh re- like how you into her, like like you
Era is my, my new pride and joy. She's the new reason for living for me.
นี่
อ๋อ
It,
นั่นคือผลผลใน การใช้ชีวิต
it, it was Sarah last year. Now it's Era for life.
เขาบอกนี่ไง
แก
เขาบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยฉันคือเหตุผลในการใช้ชีวิตของเขา ปีนี้กลายเป็นลูกสาวแน่
เออ แล้วรู้สึกยังไงคะ
พูดดีนะพูดดี ใช่ไหมคะหนูแล้วหนูว่าไงครับ การใช้ชีวิตหนูเป็นยังไงคะฮะ
เป็นยังไง
การใช้ชีวิตหนูเป็นยังไงโอ้ย
ว้าว
โอ้ย
อยู่ที่บ้านเขาคุยเก่งอย่างนี้
การ คุยเก่งอย่างนี้เลยครับ แบบนี้เลยชอบเต้นชอบดนตรี
เห็นมีพาลูกสาวใส่ชุดไทยลอยกระทงด้วยอ่ะจับ่ใส่ยังไงเห็นบอกว่าแบบดุกดิก
ใช คุณคุณแม่อยากให้ใส่ค่ะก็เลยต้องใส่ให้คุณแม่
เขาดู happy ไหมคะได้ใส่ชุด
เออ
เขา happy ทุกชุดก็ใส่เดินได้เพราะใส่ชุดไทยเพราะเดิน
ไทย
อ่า
ตามสบายตัวเอง เดินได้ตามสบายตัวเอง
ก็ความน่ารักอย่างนี้ถ้าเราหลงเราติดลูกสาวมากนะครับ
พี่หลงพี่ติดใช่ค่ะ
อืม แล้วเราไปทำงานเราคือต้องรีบกลับบ้านเร็วที่สุด
รีบกลับบ้าน เมื่อไหร่ที่นมคัดปุ๊บคิดถึงเลย
เลยเห็นไปไปบีบหลังห้องไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็คิดถึงเขาตลอดเลยแค่ออกจากบ้านนะแค่สตาร์ทรถคิดถึงแล้ว
อ่า
ใช่แค่ปิดประตูออกจากบ้านคิดถึงใช่ตลอดเวลา
มีแบบเพื่อน
ใช่ไหม
เพื่อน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 คนไหนก็ที่แบบว่าเจอน้องแล้วแบบโอ้หลงหนักมาก
ทุกคนเลยทุกคนคือเขาเข้าได้กับทุกคนเลยอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่กลัวใช่
อืม
กลัวไหมลูกกลัวกล้องไหม
กลัวกล้องไหม
ไม่กลัวหรอก
She she not scared of anybody. She
โอ้
talk about her with everybody.
You know, Era, she grew up around a lot of people, and um, we, we continue to introduce her to people when we travel, and we like to show her, like we were just in uh, Chiang Rai with the Akha tribe,
อื ม
and we let her play and hang out and get used to meeting everybody. We want her to know her, her people.
เราเลี้ยงเขาแบบเปิด เจอใครเราก็ปล่อยเขาไปเล่นกับทุกคนเลยอย่างล่าสุดไปเชียงรายไปเจอเด็กอาข่าก็ปล่อยให้เขาเล่นกับน้องๆที่นั่นเขาก็พาพากันเล่นกินหญ้า
ไอ้ก็การเล่นนะครับ
เล่น
การเล่น
เล่นกินหญ้าเขาอยู่กับธรรมชาติไงกับป่ากับเขาเงี้ย
อ๋อ เราก็ไม่ห้ามเลย
พูดกันดิพูดกันดิ แต่เขาจะติดแม่
โอเคโอเค
ครับ bye
โอเคโอเค
bye bye ก่อน bye bye
บ๊ายบาย
อินเสิร์ตนะครับ
ตึงตึงเต้นชน